อาจจะมาไหว้แล้วเดี๋ยวจะลงไปเตรียมงาน
โอ้ครับ
เย็นนี้เชิญนะครับใครสะดวกก็เชิญนะ ต้องบอกก่อนนะ
ครับผม
โต๊ะจีสิบสองโต๊ะเริ่มเลยเนี่ย
อ๋อคือ
ผมติด
ไปได้ทุกคนใช่ไหม
ไปได้ครับ
โอเคครับ
ผมติดมุกดาหาร
พวกคุณได้ยังไงครับ
มีคนสงสัยว่า
ครับ
จ่ายเงินไหม YouTube อ่ะ
อย่าพูดดิ
อืม
อย่าพูดดิเพราะงาน YouTube จบแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไปเถอะนะครับแล้วก็มีของแจกอะไรนะมีเยอะนะ
โอ้ผมชอบของแจกมากครับ ของชอบของของแจกนี่ชอบมากๆเลย
อะไรกันเหมือนกับตั้งวงทำอะไรกันอยู่
โอ้ผมตอนนี้ไปเขาค้อผมว่าจะเคลียร์กับแอดกัปตันกับ
เออ
ช่างพงครับ
ใครใครใครซ่อมเสียงให้พี่เขาหน่อยสิ
ซ่อมเสียง
แอดกัปตัน
สดแล้วเสียงไม่ออกอ่ะ
น่าจะต้องไปร้านครับ
ไปร้านเหรอ
ครับผม
ซ่อมเสียงนี่
อะไรนะ
ถ้าซ่อม
ต้องไปร้านอย่างเดียวเหรอ
ครับ
ครับ
ต้องไปร้าน
ทำไงแล้วคืนนี้ก็ไม่สนุกเลย
ค่ะเสียงไม่ได้
คือมันไม่ออกเสียงมันมันไม่จะภาพแต่เสียงไม่ออกอ่ะ
น่าจะเป็นไมค์เสียหรือเปล่าครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ถ้าไม่เสียต้องไปแจ้งความฮะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่เสียต้องไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่หาให้
ขอขอลาทุกท่าน
เดี๋ยวครับไม่ใช่ไม่โทรศัพท์ครับท่าน
นี้ถ้าไม่ไปยิงมุกอย่างนี้นะไม่หานะบอกก่อนนะมันจะวิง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 หรือเปล่าหรือว่าหรือหรือว่าหาโป๊กโป๊กจริงนะไปมันไม่ออกไง
วันนี้พี่ทนายมาแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไม่มีอะไรครับจะมากินข้าว
อืม
คือจะมาไหว้ไหว้ที่ เอฟ ซี บอกให้มาไหว้ปู่ให้หน่อย
ครับ
ผมก็เลยเขาสั่งเป็ดไว้ไง
โอ้ครับ
แล้วเดี๋ยวเป็ดพวกนี้ก็จะเอาไปกินข้างล่างนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวตามครับ
นะไปกินข้างล่าง
ครับผม
โปรแกรมเป็นยังไงบ้างครับคืนนี้
แล้วแล้วแล้วงานวันนี้
งานเริ่มห้าโมงเย็น
อ๋อ
แต่ถ้าใครไปก่อนสักสองสามโมงจะเราจะมีเวลาช่วยกันดันช่อง
อืม
เช่นพี่ขาดแค่ห้าร้อยจะเต็มเม็ด
ครับ
ขาดสองร้อยขาดใครนิดนึงขาดแสนขาดหมื่นกี่
แปดพันได้ไหมคะ
ก็คือขาดเท่าไหร่ไปไปเติมไม่มากที่สุด
ผมขาดอยู่สามร้อยครับ
ทีนี้ถ้าพวกพวกพี่พวกพี่ตั้งกันอย่างนี้หมดเนี่ยเราจะช่วยกันดันเพราะพี่หนอชแนลอะไรมาแล้ว
อ๋อพี่หนอก็มา
มาเมื่อคืนแล้ว
โอ้โห
พี่นิดหลายคนอยู่ที่โรงแรมแล้วครับ
ครับผม
รู้สึกว่าเห็นเห็นอาจารย์เสมกำลังเดินทาง
อาจารย์เสมจะมาช่วยผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
คือพี่น้องครับคือไอ้ข่าวที่ออกไปว่ามีการขายตั๋วขายบัตรอะไรเนี่ยมันไม่จริงหรอก
อืม
มันไม่มันไม่ได้เป็นการทำที่มันจะทำให้เราร่ำรวยอะไรหรอก
ครับ
งานนี้ผมหมดคนเดียวเป็นสามสี่ห้าหมื่นอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่นี้คือผมได้เงินจาก YouTube อ่ะพูดตรงเลยได้เยอะเหมือนกันเดือนที่แล้วได้เยอะเหมือนกันก็เลยจะมาเนี่ยมาเลี้ยงกันไปปีใหม่แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะยาวกว่าจะได้เจอกันคงไม่ไม่มีแล้วล่ะ
ครับ
เพราะเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่ลุงกับป้าอาจจะหนักหน่อยกับกุมภาก็คือไม้โสระพีกับพญานาคเดือนหน้าต่อเนื่องเลย
ใช่ ครับ
ผมคงไม่มีเวลาที่จะมาเดินเล่น
ครับ
คงต้องเตรียมงานอาทิตย์หน้าผมอาจจะต้องไปมุกดาหารอะไรเงี้ยไปคัดเอกสารเอกสารบางอย่างมารีเช็คอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นงานวันนี้เย็นนี้มันเป็นงานที่ผมจัดให้พวกคุณ
ครับผม
กับ เอฟ ซี ถ้าหากไปร่วมทานได้ก็ไปดูแล เอฟ ซี ของตัวเองบางทีอาจจะเป็นคนที่มาอาจจะเป็น เอฟ ซี ของพวกคุณก็ได้
โอ้โหครับ
อย่างพี่รุชนาธนี่เห็นไหมอาจจะเป็นคนที่เคยเข้ามาไลค์คอมเมนต์
ครับ
ก็ไปได้นะครับคือ คือมันไม่ได้มีการขายผลิตภัณฑ์เยอะแยะจนกระทั่งแบบหลายแสนไม่มี
ครับอื
พูดตรงๆมี
ม
เอฟ ซี ใจดีบางคนที่ช่วยซื้อเพื่อให้ทางผลิตเจ้าของผลิตภัณฑ์เฉยๆให้เจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่ได้ให้ผมไปอะไรมากมาย
ครับ ครับ
เพราะพี่อ้อมเขาจะมาร่วมงานก็เลยเหมือนกับเราเหมือนกับ ช่วยเขาซื้อหน่อย
มุมนี้ย้อนแสงเนาะ
ครับผม
ซึ่งได้ไม่ไม่เยอะไม่ได้เยอะอะไร นะครับไม่ได้เยอะอะไรไม่มีอะไรพอดีข่าวมันออกไปวันก่อนแล้วผมก็ชี้แจงไปแล้วแล้วก็จบไปแล้ว
อืม ครับ
มันกลายเป็นมองว่า เหมือนกับว่า โอ้เหมือนกับงานหมอลำยังราคาตั๋วไม่แพงผมไม่ได้ขายตั๋ว
อืม <chuckles>
ผมเชิญมาทานข้าว
ครับผม
แล้วมันมีหมอลำที่ไหนเรา มีแต่พวกเรามาไปลำกันนี่แหละ
<chuckles>
แต่มันก็จบไปแล้วนะผมก็บอกแล้วลูกผู้ชายคนละหมัด
ครับ ใช่ครับท่าน
แต่ถ้าคุณจะต่อยอดคุณก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายเรื่องของคุณ
อืมครับ
นะเมื่อกี้ก็ได้รับธรรมะมาจากอาจารย์เมื่อกี้ไปกราบอาจารย์มาก็
อืม
ทนายปล่อยวาง
ครับ
สมาสมาเดี๋ยวจะไปบวชด้วยมัน
<chuckles>
คือเรียนรู้กับมันนะทุกคนต้องเรียนรู้กับมันเองนะ
ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์ท่านบอกอยู่แล้วว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย มันอันตรายมากนะ
อืม
ดีมันสร้างรายได้ให้เราแล้วมันก็พร้อมจะทำลายเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ทุกคนก็ลองไปคิดเอา ผมเดี๋ยวนี้ผมพยายามไลฟ์น้อยๆหน่อยถ้าไม่จำเป็นก็จะน้อยๆหน่อย เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์เลยช่วยพี่จันหอมอย่างเดียวกินข้าวต้มกันตอนเย็น
อืม อ๋อ
นะเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆถ้าสะดวกไปเฮ้ยทำไมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดกลับหัววะเฮ้ย
ครับ อืม
นะ
เสื้อตัวนี้ไม่
เนี่ยผมก็ยังงงอยู่ครับ
มันไม่ถูกนะคุณ
ใช่
มันไม่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าหลวงปู่ผ่านนี่ว่าไม่น่าถึงไม่ผ่านนาทีอ่ะ
คุณต้องไป ต้องไปสแกนต้องไปนั่นใหม่ <laughs>
เอาหลวงปู่ผ่านเรากลับหัวไม่ได้เราไม่ยอมนะเฮ้ย
ครับ
เอ้าเห็นเมื่อวานทนายได้โล่แล้วนี่ครับ
อืม
เอาได้รู้แล้วครับ
โอ
อื้ ม
ได้มาสองวันแล้ว
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอ้โฮ ครับ
ก็เลยก็เลยเอออ๋อโล่มันเป็นเป็นอันนี้นี่เอง
ครับ
แล้วก็วางพิงพิงฝาผนังไว้ก่อนเดี๋ยวหาที่แขวน
หลังจากสัมผัสแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
นะฮะ
เออ
มีพลังอะไรไหมฮะ
จริงๆโล่มันเป็นแค่เขาเรียกอะไรมันเป็นแค่องค์ประกอบ
อืม
แต่ทุกคนสังเกตไหมถ้าใครครบแสนสำเร็จตรงนั้นอารมณ์ความสุขอยู่ตรงนั้นมากกว่า
โอ
ครับ
้
เช่นเบาต้นเวลามันครบมันเฮ่ตรงนั้นน่ะนะตรงนั้นมากกว่า
อืม
แต่ไอ้โล่ที่มามันคือองค์ประกอบ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่สำเร็จตรงนั้นต่างหากแหละที่มัน มันสนุก เวลาช่วยกันดันอย่างดันไอ้ตูมตามเงี้ย
อืม ครับ
อยู่ดีผมก็เฮกับมันเห็นไหมมันดีใจกับมันแบบมันไป
อืม
ครับ
ลองดูเลยครับใครที่ยังไม่ครบแสนก็ลองดันกันดู
ครับโอ้ผม
ช่วยกันผมอยากให้
ครับ
จะถึงไหนเนาะแสนหนึ่งเนาะ
ช่วยกัน เราอย่ามองว่าการมอบโอกาสให้แต่ละคนเป็นการที่ว่ามึงดีกว่ากูเอ่อนู่นนี่นั่นอย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
เราสามารถช่วยกันช่วยกันกดสลับกันได้
ครับ
เอฟ ซี ของทุกคน สามารถเป็น เอฟ ซี ของทุกคนได้
ครับ
อย่าคิดว่านี่ เอฟ ซี ทนายสมเกียรติไม่จำเป็นต้องไปช่วยจันหอม เอฟ ซี สมเกียรติไม่จำเป็นต้องไปช่วยแอนไม่ใช่ ควรจะไป
อืม
เพราะถ้าพวกพี่มีเงินเดือนกินกันคนละสักห้าหมื่นบาทต่อเดือน สบายฮะแข็งแรงคือการทำข่าวมันจะง่าย การดูแลตัวเองมันจะง่าย ต่อไปก็ไม่ต้องเป็นภาระของคนบ้าน เจ็ดสิบเก้า คือลุงเรา
ครับ
เออาอะไรก็ต้องไปขึ้นรถลุง เออาก็ต้องไปกินข้าวบ้านลุงไม่ต้องตัวเองเลยดูแลตัวเองจริงไหมเพราะลุงพลเขาก็ต้องการอย่างนี้อยู่แล้วคือ ให้ทุกคนสร้างคอนเทนต์เองหนึ่งยืนด้วยตัวเองได้
ครับผม
และอะไรที่สนับสนุนในการเป็นเครือข่ายตรงนี้ทำ
อืม
ไม่งั้นทุกคนก็ต้องอาศัยอยู่เงี้ยแบกสิบคนแบกสิบห้าคนแบกอะไรก็ว่าไป วันนี้พี่มีห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสุดยอด เราไม่ต้องไปทำงานอื่นแล้ว
ครับ
เราเราอยู่ตรงนี้เราก็หนึ่งสบายสบายตัวแล้ว
อืม
นี่ก็เลี้ยงครอบครัวได้แล้วเลยสบายบ่อยกี่ช่องแล้วของพี่สามได้ไหมนี่เขาเรียกคนฉลาดนี่คนฉลาด วันแรกที่ผมเจอพี่เขาเขาไม่ใช่อย่างนี้นะ
เขาเป็นยังไงครับผม
เขามาแบบคนไม่มีความหวังนะ
โอ้
อ้าวผมไม่พูดเล่นนะพี่
ฮะ
ผมเจอพี่แอนตรงเนี้ยผมทนายช่วยหนูด้วยนะ ช่วยหนูด้วยนะไอ้ตอนนั้นผมดันเป็น ยูทูบ อย่างว่าผมเป็นยัง
ยังยังไม่ได้
ยังไม่เป็นด้วยซ้ำคือเขาจะมีความขยันบางอย่างที่ พอเจอตัวใครก็ตามที่คิดว่าเป็นเป็นจุดขายได้ จะพุ่งเข้ามาทันทีสัมภาษณ์ทันที ต้องแบบนี้อันนี้เอ็นต้นฮักก็เก่งเห็นไหม
ครับ
คือทุกคนมันต้องค่อยๆพัฒนาพี่จันหอมเริ่มเก่งขึ้นทุกเห็นไหมคือพูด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 ได้เป็นเป็นชุดเป็นฉากแล้วถ้าเราโมแต่หวงภาษาเขาเรียกเราโมแต่หวง เอฟ ซี ไม่ใช่ของใครนะ เอฟ ซี ไม่ใช่สิ่งของ เอฟ ซี ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของใคร คุณเชื่อผมไหมภายในวันเดียว เอฟ ซี ผมก็หายได้ทั้งหมดทีเดียวแสนคน
อืม
ภายในวันเดียวผมก็มี เอฟ ซี เพิ่มเป็นล้านได้ถ้าเขาเห็นว่าไอ้นี่ใช้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็น เอฟ ซี มันเป็นเพียงความไม่แน่นอนนะวันนี้มีแสนพรุ่งนี้อาจจะเหลือห้าพันก็ได้สำคัญคือเราต้องดำรงตัวเราเองให้ให้เขารักเรา ให้เขาอ่าบางคนอายุน้อยกว่าอาจจะเคารพเรา
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เชื่อเรา